คลิปล้านแตกแสนแตกเป็นจั่งใดบ่ฮู้ดอกครับพี่น้อง ช่องเจ้าของลุ้นให้พอ 300 วิวก็ดีใจแล้ว แนวว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถืก AI ดันจักเทื่อ มาเป็นฮ้ายเอาเหลือเพจเจ้าของคือนิ่งคือเงียบแท้ แม้ว่าสิเฮ็ดคลิปออกมาแนวใดต่อแนวใด ก็บ่เป็นคือจั่งที่ใจคิดไว้ จักสิเฮ็ดแนวใด บางเทื่อก็เริ่มขี้คร้านแล้ว แนวว่ารู้สึกเมื่อยก็จ่มซื่อๆดอกครับพี่น้อง และต้องบอกว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้ใดมาบังคับเฮาดอก ทางออกก็คือหยุดเฮ็ดไปซื่อๆ เป็นบ่คือจั่งคิดไว้บางเทื่อก็ท้อเนาะครับพี่น้อง แต่ก็สิลองเฮ็ดอีกจักปี 2 ปีเบิ่งก่อน ถึงตอนนั้นถ้าขี้คร้านก็ค่อยว่ากันใหม่ หลังจากที่ตัดต้นไม้เสร็จแล้วในตอนกลางเว็น เป็นทรงเมื่อยๆเลยสิมาเอาหมูกระทะเยียวยา และก็พากันมาหลายคนเลยครับมื้อนี้ ทางร้านก็มีกุ้งสดๆบริการให้นำ สินำไปย่างไปเผาก็สามารถสั่งจองได้ ไคแน่แต่มื้อนี้อากาศบ่ค่อยร้อนปานใด บรรยากาศร้านก็ได้เด้อครับ กินอยู่กลางทุ่งนา ตามมาเด้อครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินนำ หมูสามชั้นย่างเกรียมๆนี่คือของมักเลยครับ สำหรับน้ำจิ้มร้านนี้ก็ถือว่าใช้ได้ กินไปคุยกันไปส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วครับพี่น้อง ออกกล้องแต่ผมผู้เดียวเด้อครับ เพื่อนฝูงเพิ่นอยากอาย ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เห็นว่ามากินกับไผ กินไปแบบหลายเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ย้อนว่าหิวแฮง จริงๆแล้วยามมื้อแลงก็บ่ควรสิกินหลายดอกครับ แม่นแท้สำหรับคนใดที่กำลังควบคุมน้ำหนัก ถ้างดได้มื้อเย็นก็สิเป็นผลดี ส่วนว่าตัวผมนี่อดบ่ได้อีหลีครับ สำหรับข้าวแลง กินหลายแฮงกว่ามื้อเช้ากับมื้อเที่ยงด้วยซ้ำ รูปร่างก็เลยจ้ำม่ำเป็นตาฮักแหน่จักหน่อยช่วงนี้ หลังจากนี้กินอิ่มแล้วก็กลับไปนอน ตื่นเช้ามามื้อนี้มาเที่ยวสวนแม่ใหญ่อ้อม พร้อมกับว่ามาเก็บบักนาวเอาไปไว้ตำบักหุ่ง เป็นตาออนซอนแฮงครับพี่น้อง ดกหลายจนว่ากินบ่ทัน สำหรับบักนาวนั่นผมก็เก็บเอามาแบบหลาย เป็นฮ้ายแหน่แต่ก็มดง่ามไฟนี่แหละครับพี่น้อง คอยจ้องแต่สิมาหากัดผู้อื่น ยืนถืกหวยพอดีเลยครับ บาดนี้ทั้งแสบทั้งคัน ฟ้าวหนีออกอย่างเร็วพลันเลยครับ ทนบ่ไหวแล้ว แนวว่าได้บักนาวแล้วก็เหลือบักหุ่งครับทีนี้ แนมเบิ่งพี่อ้อมต่อยก็ทรงสิบ่คือ ก็เลยให้มาถือกล้องถ่าย ผมสิไปต่อยเอง เล็งใส่ขวดให้แม่นและซุกไม้สาวเลยครับบัดนี้ บ่มีว่าสิพลาด ได้มาเบิดพวงเลยครับสำหรับบักหุ่ง ยุงก็หลายๆครับพี่น้อง ย้อนว่าอยู่ในป่ายาง ฟ้าวย่างออกไปก่อนครับพี่น้อง ย้านว่าเป็นไข้เลือดออก มาพ้อยอดบักขามอ่อนงามหลาย เป็นตาเอาไปต้มใส่ปลา ผมก็เลยว่าสิเก็บไปจักหน่อยหนึ่ง ซึ่งมื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปตกปลามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แต่พอมาถึงบ้านก็ปรากฏว่าค่ำแล้ว แนวว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวมันก็สิค่ำไวแหน่ครับพี่น้อง เมนูสำรองมื้อนี้ก็คือย่างไส้ อีกเทิงได้กระทะมาใหม่นำแหน่ล่ะครับพี่น้อง ก็เลยอยากสิทดลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ขอบอกว่าประทับใจเลยล่ะครับสำหรับกระทะใบนี้ ดีกว่าย่างในตะแกรงอีกครับ บ่มีควันบ่มีไหม้ ไส้ก็สุกเร็วไวกว่าย่างในตะแกรงอีก หามาไว้ติดครัวเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ไผกำลังมองหาอุปกรณ์ไปแคมปิ้งช่วงนี้ กระทะใบนี้ก็ตอบโจทย์อยู่เด้ล่ะครับ สำหรับไส้ย่างกินกับตำบักหุ่งมื้อนี้ก็แซ่บๆครับพี่น้อง แต่อาจสิมองบ่เห็นปานใดเด้อครับ เพราะว่าไฟบ่หุ่ง ส่วนว่ายุงก็บ่ค่อยมีปานใด ไคแหน่อยู่ครับ แล้วจั่งค่อยกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม มื้อนี้ผมขอลาไปก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย